สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพูดถึงการปิดบัญชีภาษีซื้อและภาษีขายนะคะ เราจะมาที่เมนู ระบบบัญชีและสินทรัพย์ค่ะ ให้มาที่แถบเมนูรายงานภาษีนะคะ เลื่อนลงมาจนสุด เราจะเริ่มที่ปิดบัญชีภาษีซื้อค่ะ ให้เลือกที่ภาษีซื้อค่ะ เมื่อกดเข้ามาจะพบหน้านี้นะคะ ให้เลือกช่วงวันที่หรือช่วงเดือนที่ต้องการค่ะ และเลือกปีค่ะ เราจะเรียกภาษีซื้อเดือนมกราคมนะคะ สามารถเลือกเป็นไฟล์ PDF หรือไฟล์ Excel ค่ะ เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วให้กดร้องขอที่มุมขวาบนของหน้าจอค่ะ รอสักครู่นะคะ ให้กด Yes ค่ะ ร้องขอรายงานสำเร็จให้รอสักครู่ค่ะ แจ้งเตือนจากระบบได้รับรายงานภาษีซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดตกลงค่ะ จะได้รับรายงานภาษีซื้อนะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่ม เท่ากับ 5,467.7 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ กลับมาที่โปรแกรม smartbiz เราจะไปที่ภาษีขายค่ะ ให้มาที่เดิมนะคะ เลือกเมนูภาษีขาย เลือกช่วงที่ต้องการเหมือนเดิมค่ะ จะเลือกเป็นเดือนมกรานะคะ กดร้องขอที่มุมขวาบนเหมือนเดิมค่ะ กด yes ร้องขอรายงานสำเร็จ รอสักครู่ค่ะ ได้รับรายงานภาษีขายแล้วนะคะ กดตกลงค่ะ เราก็จะได้รับรายงานภาษีขายเรียบร้อยแล้วนะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่มเท่ากับ 2,189.6 บาท เราก็จะไปปิดบัญชีนะคะ ที่เมนูระบบบัญชีและสินทรัพย์เหมือนเดิม ให้สังเกตที่รายงานทางบัญชีค่ะ เลื่อนลงมาจะพบกับเมนูปิดบัญชีให้กดเข้าไปค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วจะพบกับหน้านี้นะคะ ให้เราเลือกเดือนที่ต้องการค่ะ คำอธิบายบันทึกบัญชีนะคะ ปิดภาษีซื้อ ภาษีขาย เดือนมกราคม 2025 เราจะเดบิตภาษีขายค่ะ จำนวน 2,189.6 บาท และเดบิต ลูกหนี้สรรพากรค่ะ เนื่องจากภาษีขายน้อยกว่าภาษีซื้อค่ะ และเครดิตภาษีซื้อค่ะ จำนวน 5,467.7 บาท ส่วนต่างเป็น 3,278.1 บาทค่ะ เมื่อใส่รายการครบแล้วให้กดบันทึกที่มุมซ้ายบนของหน้าจอค่ะ เมื่อเข้ามาดูที่บันทึกรายการรายวัน ปิดภาษีซื้อภาษีขาย ก็จะถูกบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอจบการปิดบัญชีภาษีซื้อภาษีขายไว้เพียงเท่านี้ค่ะ